สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์คลิปที่ว่า
ในวันนี้ทางฝ่ายโจทก์กับฝ่ายโจทก์ร่วมเขามีพยานบุคคลที่จะนำสืบกับศาลเนี่ยประมาณ60 ปาก ใช้เวลาสืบพยานประมาณ16 นัด ส่วนโจทก์ร่วมก็รวมอยู่ในนั้น <coughs> ส่วนจำเลยเนี่ยมีพยานทั้งหมดประมาณ29 ปาก จะใช้เวลา สืบพยานประมาณ7 นัด 7-8 นัด หลังจากนั้นเนี่ยทางฝ่ายจำเลยก็ ขอให้ศาลออกเดินเผชิญสืบคือหมายความว่า สืบพยานโจทก์จำเลยเสร็จสิ้น ประมาณเดือนธันวาคม ผมก็แถลงขอให้ศาลออกเดินเผชิญสืบไปดูสถานที่เกิดเหตุ ไปดูจุดไปออกจากบ้านจุดที่2ที่3จนถึงจุดพักศพก่อนที่ท่านจะพิจารณาคดี
ป้าบุหลันยังได้มีการโพสต์ข้อความด้วยว่า ได้เวลาชำแหละแถลงการทนายใหม่กันแล้ว อีฉันจะเจาะให้ดูเป็นข้อๆไป สำหรับแผนการสู้คดี ซึ่งอีฉันตั้งข้อสังเกตนิดหนึ่งว่า เอามาเผยหมดตูดแบบนี้ มีหาแน่ๆ จริงๆคาดเดาไม่ยาก แต่ดูเหมือนทนายจงใจเผยอาจจะเอาไว้เป็นข้อแก้ตัว ว่าทำไมแพ้คดีเพราะอัยการดักทางถูกปิดประตูสู้คดีของจำเลยได้หมด หรือถ้ากินปลาตอนเที่ยงแล้วฉลาดขึ้นอาจจะวางแผนสับขาหลอกบนทางสู้แบบนี้แต่จริงๆมีทางอื่นแอบซ่อนไว้ EP 1 ว่าด้วยแผนเผชิญสืบ เผชิญสืบคือท่านผู้พิพากษา ต้องเป็นฝ่ายลงพื้นที่ดูที่เกิดเหตุจริงๆอีฉันเห็นทนายจำเลยเสนอแผนเผชิญสืบแล้วขำกากเลย ขำที่บอกว่าสองฝ่ายตกลงกันจะมีเผชิญสืบในตอนท้ายสุด ขำเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมันเข้าล็อกอัยการ ทางสู้หลักของทีมจำเลยนั้น นำโดยทนายสงกา อีฉันมั่นใจว่ามันสมองในทีมคือสงกา ไม่ใช่สุรชัย คือสู้ว่าเดินตามหมาหลงเข้าป่าขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองทางนี้มันเข้ากับผลชันสูตรที่สุดแต่มีอุปสรรคเดียวคือความสูงชันความยากลำบากของเส้นทางจากหมู่บ้านไปถึงที่พบศพทำให้แนวทฤษฎีหลงทางนั้นไม่ค่อยมีคนให้ความยอมรับมากนัก ยกเว้นคนในสายการแพทย์ที่ยังวางใจให้ความเป็นไปได้ไว้บ้างว่าจะใช้ตรงนี้สู้ ทีมจำเลยต้องทำให้ศาลเชื่อแต่อย่าลืมว่าจำเลยเองทั้งสองผัวเมียก็เถียงหัวชนฝาไม่เชื่อว่าเด็กเดินขึ้นเขาเองถ้าโดนซักในศาลจะว่าไงจะกลับคำที่เคยให้การไว้กับตำรวจที่เคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไหมว่าตนไม่เชื่อว่าหลานจะเดินขึ้นไปเองที่เป็นอีกจุดอ่อนที่จำเลยมีต่อความพยายามให้เชื่อในทางสู้ตามความคิดของทนายชุดใหม่ทำให้คนเชื่อว่าเด็กเดินขึ้นเองได้ว่ายากแล้วแต่ถ้าให้ท่านผู้พิพากษาไปเดินเผชิญสืบเองท่านไม่เคยต้องปีนเขาไม่คุ้นเคยไม่เหมือนจำเลยวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่ใช่ป่าส้มจะได้คล่องแคล่วใครไม่เคยขึ้นเขาจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากนะเนี่ยเราเป็นผู้ใหญ่อย่างแทบแย่แล้วชมพู่3 ขวบจะไหวหรือนั่นแหละท่านผู้ชมลองคิดดูว่าหลังจากเผชิญสืบแล้วท่านผู้พิพากษาจะคิดอย่างไรจะคิดว่าเด็ก3 ขวบขึ้นได้ไหมขนาดท่านยังยักแย่ยักยันดังนั้นหุฝ่ายจำเลยดันเสนอเผชิญสืบให้เสียรังวัดตัวเองเสียงเบิ่มดังเข้าหัวเลยทันทีพลสบายใจได้แต่พี่ไม่จบง่ายๆนะต้องลากยาวๆโปรดติดตาม EP 2 ช้าๆนี้หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไปชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า งานนี้ป่าส้มเป็นพระเอกสนุกสนานร่าเริงบันเทิงใจจริงๆอยากคานตามสุนัขก็เอาดีครับเชื่อค่ะว่านี่สองผัวเมียคงนึกเสียดายทนายทีมเก่าๆแน่ๆหนูว่าคงมาแอบส่งที่ป้าโพสต์แน่นอนค่ะฝาบ้านคงหมดคราวนี้อยากเห็นคุณเลขาและท่านทนายสวเดินขึ้นชมภูเหล็กไฟจังค่ะได้โปรด งานนี้ได้หนีออกทางประตูสุริยันจันทราแน่ๆ พระเอกนางเอกนอนไม่หลับแน่คืนนี้ ทางทีมแพทย์ที่เคยขึ้นก็เคยบอกว่ามีความเป็นไปได้ 1% ค่ะ ช่วงนั้นมีหลายหน่วยงานได้ลองขึ้นไปพิสูจน์กันมาแล้ว แม้กระทั่งท่านศิระ เห็นทีมนี้แล้วบอกเลยกำมาถึงแล้วป่วย ยกแรกก็ดูออกว่าไร้คุณภาพ แค่ราคาคุยเบ่ง FC เห็นหน้าทนายความชุดใหม่แล้วยังจะโอนไวอยู่ไหมนะ อยากรู้ มีลูกจูงลูก มีหลานจูงหลาน ขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ จะได้รู้ว่าน้องชมพู่ขึ้นไปได้หรือไม่ แล้วเอาสมองซีกไหน คิดว่าน้องขึ้นไปเอง เสื้อแดงข้างหลังจบทนายมาหรือยังไง ทำหน้าที่อะไร เสนอหน้าอยู่ทุกงาน เห็นทีมทนายใหม่จำเลยทำให้นึกถึงคุณแม่ และทนายว่าจะแพ้คดีแน่ๆ เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณสันตติกุลกันต่อนะคะ โดยคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นที่ยูทูบเบอร์ทางฝั่งของนายชัยพล ที่เป็นยูทูบเบอร์วงแหวนรอบใน สองผัวเมียอักษรย่อมอดอ โดยคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า จบวิศวะแถมเคยไปเมืองนอกเมืองนามา ได้เห็นประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว แต่กลับมายึดอาชีพยูทูบเบอร์เน้นทำคอนเทนต์เกาะกระแสจำเลยคดีฆ่าเด็กน้อยอายุเพียง3 ขวบ เสียดายความรู้ที่ร่ำเรียนมาแทนที่จะได้ใช้งานตรงสายกับที่เรียนเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแต่กลับเอามาใช้สนับสนุนจำเลยคดีฆ่าเด็ก วิศวกรรมสารสนเทศสาขาที่คุณเรียนมา ผมเห็นเขามีงานมีการดีๆทำกัน เอกชนเขาก็รับกันให้หึม AIS 2 DTAC บริษัทใหญ่ๆอื่นๆเขาก็ต้องการคนเรียนมาทางสายนี้ หรือว่าหากินแบบนี้มันง่ายไม่ต้องไปแข่งขันกับคนที่ระดับเดียวกันรวยเร็วดีหรือว่าเป็นศิษย์พระข้างไสยศาสตร์ที่ส่งมาช่วยจำเลยเหมือนอย่างที่เขาลือกัน